สวัสดีครับทุกคนนะพบกับเกม Zelda กับภาคที่สองกันนะฮะวันนี้นะฮะมีถ้ำที่ผมมาแนะนำนะฮะถ้ำนี้เนี่ยพอเราเข้าไปแล้วเราจะได้ สมบัติเอาชุดนะฮะโอเคนะฮะตำแหน่งก่อนเลยก็จะอยู่ใกล้ๆกับศาลเจ้า โอยามิโอะตรงนี้นะครับไอศาลเจ้าโอยามิโอะก็จะอยู่ใกล้ๆกับป้อมนะฮะป้อมค่ายบางระจันของเรานะฮะแล้วก็อีกศาลเจ้าหนึ่งก็คือ เลเซน เล เลเซเออเลเซนะฮะตรงนี้ครับเนี่ยมันจะอยู่ใกล้ๆกันนะฮะผมก็ทำ mark ไว้แล้วว่าเนี่ยสมบัติอยู่ข้างในนี้นะครับมันจะมีเครื่องหมายกากบาทเห็นอยู่ใช่ไหมตรงนี้เนี่ยผมอะไปคุยกับพวก เอ ไอ เอ็น พี ซี ที่มันเดินตามแผนที่ข้างนอกเนี่ยแหละเดินตามถนนเนี่ยนะครับบังเอิญเห็นมันแต่งตัวแปลกๆก็เลยไปคุยมันก็เลยบอกสมบัติให้เราฮะเออก็เลยรู้ว่ามีถ้ำอยู่ที่นี่ประมาณนั้นมันก็เลยทำ สัญลักษณ์กากบาทให้เรา ในถ้ำ รู้สึกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจำไม่ได้ว่าเจอศัตรูอะไร <laughs> อ๋อ ถ้ำนี้จะเจอไอ้ monster ที่ว่าเป็นตัวก้อนหิน นะฮะ จะเป็นก้อนหินครับ โอเคเดี๋ยวเรา เข้าไป คงไม่เกิดแล้วนะเพราะว่ายังไม่ถึงวันพระจันทร์แดง โอเค เนี่ยศัตรูมันจะอยู่ตรงนี้ส่วนไอ้ทางเข้าที่จะไปเอาหีบจะอยู่ด้านขวา ให้สังเกตเนี่ยมันจะมีธงคล้ายๆเป็นเสาธงอะไรเงี้ยนะฮะโอเคเนี่ยอยู่ตรงนี้ฮะเนี่ยตอนแรกก็หาไม่เจอฮะ ก็ตี monster เสร็จแล้วแหละแต่เอ๊ะทำไมไม่เห็นมีอะไรเลยวะอะไรอย่างเงี้ยนะนึกว่า monster จะ drop แต่ว่าไม่ใช่ฮะก็คือมันมีทางแอบอยู่ตรงนี้นี่ฮะโอเคให้เราเข้าไป ได้ลูกระเบิดด้วยเยี่ยมเลย อ่ามาข้างในแล้วเนี่ยก็มีหีบนะฮะ แล้วก็เปิด ก็จะได้ชุดที่เพิ่มพลังโจมตีนะฮะรู้สึกว่าถ้าเป็น ภาษาอังกฤษจะเป็นชุด Berserk มั้งนะฮะก็จะเน้นพลังโจมตีโอเคก็ถือว่าเป็นอีกชุดหนึ่งที่น่าสนใจครับเพราะภาคที่แล้วผมก็ใช้ชุดนี้ สู้บ่อยมากนะฮะโอเคครับก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับท่านที่กำลังเล่นอยู่นะฮะหรือว่าท่านที่ยังไม่เจอสมบัติชิ้นนี้นะครับแล้วก็ ฝากติดตามมันด้วยนะฮะจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปนะแล้วก็ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย